เดี๋ยววันนี้มาลองวิชาเก่า ตาชั่งโบราณนะครับ สมัยตอนแม่ทำโรงสีนะครับ ถ้าคนดูราวๆแล้วคนหนักประมาณ60-70ก็ต้องเอาก้อน50นะครับ นี่วะก้อน50มันจะร้อย เอาก้อน50กูมีวะ นี่ครับก้อน50ใช้ก้อน50วางเลยนะครับ วาง แล้วตัวนี้จะเป็นจะบวกขึ้นมา25นะครับ ทำให้ตรงนี้มันอยู่ตรงกลางนะครับ ทำให้ตรงนี้อยู่ตรงกลาง โอเค น้ำหนักก็คือ50บวก16 16.5เป็น66นะครับ น้ำหนักจะอยู่ที่66โลใช่ไหมครับ ตรงไหม
สูสีครับ
โอเคครับ66นี่ครับ
68 69 แล้ว
ตาชั่งสมัยเดิมสมัยเก่า อันนี้ครับ ยังไม่ลืมวิชานะครับยังพอได้อยู่ ยังความจำได้อยู่ มันเป็นตาชั่งข้าวนะครับ ชั่งข้าวสมัยก่อนไปรับซื้อข้าว แม่ใช้แบบนี้แหละครับไปซื้อข้าว ซื้อข้าวเปลือก มาสีขาย โอเคครับ